ผมก็ไปลองค้นมาดูนะครับในส่วนของสถิตินะครับของคนญี่ปุ่นเขามีไปสำรวจเอาไว้ครับว่าเอ๊ะถึงเวลาปรับตำแหน่งเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อยากจะถูกปรับตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเขาก็มีเหตุผลมาใส่มาตึ๊ดๆก็มีอยู่ประมาณแถวๆ7ข้อด้วยกันนะครับก็อันที่1เขาจะบอกว่า ความรับผิดชอบเนี่ยเขาจะมากขึ้น เลยไม่อยากจะเลื่อนนะครับอันที่2เขาบอกว่าปริมาณงานเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าเขาอาจจะต้องทำ OT มากขึ้นหรือเปล่าอ่ะงั้นฉันไม่เลื่อนดีกว่านะครับฉันไม่ขึ้นตำแหน่งดีกว่า ส่วนอันที่3นะครับก็จะบอกว่า ปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นกับเงินเดือนเนี่ยมันไม่เหมาะสมกันเลยนะครับไม่เอาขึ้นนิดเดียวนะครับแต่งานเยอะอ่ะฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอานะครับส่วนในเจ้าข้อที่4นะครับก็บอกว่า ตัวเองนะครับก็อาจจะดูมีคุณสมบัติความสามารถเนี่ยไม่เหมาะกับงานบริหารนะบริหารคนเนี่ยเขาไม่ถนัดนะก็ไม่อยากจะขึ้นนะครับ ส่วนอันที่5ก็บอกว่า ไม่ชอบงานนะครับที่ต้องมีการปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนอื่นเนี่ยเขาอยากจะทำอยู่โดดๆเนี่ย เขาไม่อยากต้องไปงานที่ต้องไปประสานกับคนประสานเขานี่เขาไม่ชอบ นะครับก็ไม่อยากไปเลื่อนตำแหน่งดีกว่าอันนี้คือข้อที่5นะครับ ส่วนในข้อที่6นะครับเขาก็บอกว่า ถ้าเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำงานที่เขาอยากทำเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับ อาจจะทำอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าถูกโปรโมทไป ไองานที่เขาอยากทำจะทำไม่ได้ก็เอาไม่เอาดีกว่าส่วนข้อที่7เขาบอกเขาพอใจอยู่แล้วกับไอตัวสถานภาพปัจจุบันนี้ก็ไม่เลื่อนดีกว่านะครับก็คือ7ข้อด้วยกัน